ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะแอดมินเป็นในช่อง เอ็น พี ไม่มีสาระ Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันในเกมที่มีชื่อว่า อาร์ วี นะครับเราก็จะเล่นตัวที่มีชื่อว่าซานิตนะครับเราก็จะมาใน skin มังกรทองนะครับไม่รู้ว่าชื่อ skin อะไรจำไม่ได้นะครับโอเค แล้วก็ได้เล่นเป็นตำแหน่งป่านะวันนี้ ทีมเราก็จะมีแวนนะครับเป็น carry นะโอมาเป็น support นะคือก๊อปเดอะบอยนะหลานของแอดมินเองนะครับผม แล้วก็มีคิกซี่เป็น mage นะครับแล้วก็ offlane จะเป็นทาร่านะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะเราจะเริ่มมาที่ buff ฟ้านะครับ อาจจะเป็นคนที่ไม่รู้ว่า จะจบไหนก็ช่างนะจะเป็นคนที่ติดนิสัยเริ่มมาฟ้านะ <laughs> รู้สึกว่าเริ่มเกมมาบนเราก็จะมีปัญหามีประเด็นกันเลยนะ โอเคดูกันต่อนะครับ คอยดู buff แดงให้ทีทาร่าบอกโอเค first blood เป็นของเรานะเราก็จะปล่อยป้อมกลางเลยนะครับจังหวะนี้ไม่ไปเคลียร์นะครับปล่อยให้ เขาป้อมนะไม่ถึงหกนาทีป้อมไม่แตกแน่นอนนะครับปล่อยไป ช่วงนี้แอดก็ค่อนข้างเสียงแหบแห้งนะฮะยังไงก็ต้อง เรียกว่าอะไร ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะโอเคขอ buff แดงก่อนเลย
โอ้โหแล้ว
โอเคเมื่อกี้ยกมูมูก็เข้ามาเล่นกันอืมแผ่นหน้ามานี่ <laughs> การจะสับหัวแพนด้านะดันสับคลิปซะได้นะครับผม อีกสิบหกวิ Dark Slayer เกิดนะครับแต่ว่าเราไม่เป็นไรเรา แมงมุมก่อนเลยแล้วกันนะแมงมุมตัวนี้เหมือนอยู่ในโปเกมอนนะครับ <laughs> ยังไง เจอชาร์ลอตนะครับ สี่ตัวบนจ้าแวนบอกโอเคไม่เป็นไรนะรู้สึกว่าเห็น โดนหัวใจมันนี่ดิเยอะไป หัวใจของมิล่าไม่ค่อยมีผลกับเรามากนะโอเคมิล่าดักนะเมื่อกี้ สนิทต้นเกมเราต้อง เราต้องเขาเรียกว่าปล่อยให้ศัตรูได้ใจไปก่อนนะเดี๋ยว late game มารู้เลยนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่บอกได้ว่าถ้าได้สับหัวตัวไหนตัวนั้นน่าจะแบะนะครับ <laughs> ยังไงจังหวะนี้บนเหมือนจะเปิดประเด็นนะเดี๋ยวเราซ่อนตัวก่อนนะรอ ulti มานะครับ สองหนึ่งโอเค ulti มาจังหวะนี้ขอสับตัวใกล้ที่สุดโอเคได้หนึ่งตัวนะอลิส แล้วก็ เอาสักตัวได้ไหมโอ้โหยกจังหวะนี้โดนปาดไปหนึ่งทีแต่ก็เป็นโอมาได้นะครับ ขาป้อมเลยไหม ulti ไม่มีนะครับ อืมเสียดายโอเคไม่เป็นไรนะครับ คิดว่าน่าจะฝืนเอาป้อมไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราเอา บิซอราก้อนให้เพื่อนนะครับ ต้นเกมเราไม่กลัวนะเพราะว่าเราค่อนข้างตีแรงนะครับ เทลมานะครับยังไง โดนเพื่อนเรากันได้นะจังหวะนี้ โดนยกไปหนึ่งที ไม่เป็นไรเรายังฝืนเอานะครับ รู้สึกว่าเทลจะอยากจะได้มากโอเคกดพนิดรัดมาได้ แล้วก็โดนลุมสองจังหวะนี้อันติสับหัววิล่าไอ้คีล่ายังไงยังไง อือหือเอกมาช่วยนะครับจังหวะนี้รอดไปได้นะครับ <laughs> เย็นจี ใจเย็นไอ้สอง รอดตายโอเค เกือบตาย <coughs> เกือบตายนะเมื่อกี้ <laughs> เจอทั้งมันม่วงนะดีนะมีพระเอกมาช่วยก่อนนะไม่งั้นไม่รอดนะเทลจังหวะนี้ เราไม่มีอันตินะเราช่วยไม่ได้นะโอเคไม่เป็นไรนะครับ เราน่าจะฝืนเอาป้อมได้นะ มีล่าเข้าป้อมอย่างนี้ก็อันติมาพอดีก็สับหัวสองแล้วก็ตีธรรมะโอเคเก็บคีบีล่ามาได้นะครับ เรารอดนะโอเค ไปกันแล้วไปฟาร์มแล้ว รู้สึกว่ามันเดือดซะเหลือเกินนะครับตานี้แปดต่อแปดนะครับ ถอยครับจะบอยถอยเดี๋ยวนี้เองอย่ามาลัดโอเค มาฟ้าเป็นของกู <laughs> ไอหลานตัวดีนะไอตัวนี้ แย่งบ๊อบตลอดนะครับไม่สนใจไอ้โลกนะครับผมเอามาแทงนี่พอได้นะ <laughs> วีล่าหัวใจใส่แมงมุมนะจังหวะนี้ส่วนกันไม่สนใจเดี๋ยวเราไปเอาแพนด้านะ ulti มาพอดีจังหวะนี้ skill หนึ่งไปแล้วก็ปาด skill สองแพนด้าโดดหนี เอาตัวนี้เลยกันตีอีโอเคเก็บวีล่ามาได้ แล้วก็ชาร์ลอตจังหวะนี้ยังไงอือชาร์ลอตแล้วก็ปาดชาร่าตายไปเราขอถอยดีกว่าไม่ไหว โอเคเกือบตายนะครับ มาไหมชาร์ลอตมาไหม ถ้ามานี่บอกเลยว่าโหแบะนะเพราะเรามี ulti แล้วนะโอเคไม่มานะ รอสักสามวิโอเคไม่มาไปแล้ว เคคลิปแล้วเราก็จะไปต่อนะครับ โอเค ฟาร์มต่อไม่รออะไรนะ ดักสลีเออให้เพื่อนนะครับ คาดว่าฟาร์มน่าจะไม่มาป่วนเรานะ ทาร่า ทาร่าเดินผ่านไปนะไม่ช่วยนะโอเคไม่เป็นไรทาร่าคิดว่าเราไหวเราก็ไหวจริงๆนะมา ปล่อยไปนะเราไม่ต้องไม่สนใจนะเราฟาร์มไปก่อนจังหวะนี้ ตีไปก่อนแล้วก็สับไป ตีตี skill สองของซานี่ ทำให้เราตีเร็วขึ้นประมาณสี่รอบนะสี่ทีนะโอเค ทาร่าไม่ช่วยนะไม่ช่วยคืนนะโอเคไปแล้ว วีล่านะจังหวะนี้เจอวีล่านะครับ ulti พร้อมหนึ่งสองสามพร้อมโอเควีล่าจอดอย่างนี้ตีตี ตีตีโอเคเก็บวีล่ามาได้นะครับ อืมหลังเข้าแพนด้าเอาไว้ ulti ไม่มีนะสับแพนด้าไม่ได้นะจังหวะนี้ขอ buff ฟ้าเลยแล้วกัน ได้ไหมโอเคได้ buff ฟ้าแล้วเราก็ไปนะครับ ยังไงล่ะเออลบ skill อืมทุบไม่โดน จังหวะนี้ได้ทุกตัวนะครับถ้ามานะครับ อืมไม่โดนนะครับไกลเกิน ก็จะกด ulti สับหัวของแพนด้ายังไงแพนด้าไม่กลับจังหวะนี้ก็รอดไหมไม่รอดนะครับเอาป้อมอีก หนึ่งป้อมโอเคถือว่าคุ้มนะครับได้ offlane แล้วก็ได้ แพนด้ามาหนึ่งตัวยังไงจังหวะนี้ต่อด้วย วีล่าเลยกันเรามี skill ล่างทุก skill ตีตีแล้วก็สับหัวแบะโอเค buff แดงต่อนะครับ รู้สึกว่าจะมาปวด buff แดงซะเหลือเกินโอเคเอาไป ก็เดอะบอยอยากได้ให้เอาไปนะครับ โอเค ฟาร์มอย่างเดียวมีอะไรให้ฟาร์มเราฟาร์มหมด แอดก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งหายจากการเป็นไข้นะเสียงก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีนะครับยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะโอเค เอาเอาเข้ามาอย่างนี้ยังไงอะ เข้ามาไหมชาลอตชาลอตไม่กล้าเข้านะครับ โอเคศัตรูไม่มาเราหนีดีกว่า ล่างเหมือนจะมีเดินจะเห็นเทลจังหวะนี้สวัสดีเทล ตายไปโอเค แล้วก็ อีกหนึ่งตัว แต่ว่าเป็น คิวของ พี่ โอมานะครับจังหวะนี้สองตัว แพนด้ายังไงสับหัวแบะไป ต่อด้วย อบิสซอดากอนต่อนะครับ เพื่อให้ทีมเราได้เปรียบนะครับผม แอดตอนนี้ก็รู้สึกว่าจมูกหายใจไม่ออกเลยนะครับเสียงค่อนข้างแหบนะครับเหมือนคน ไม่มีจมูกนะตอนนี้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยแล้วกันไม่เป็นไรนะถือว่าเรามีใจรักในการเล่น สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากจะมาอัด คลิป อัดเกม อาร์ วี กับแอดก็สามารถ ทักเข้ามาได้หรือว่าสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะหลังห้าโมงเย็นทุกวันนะครับ ช่วงนี้แอดจะไม่ค่อยได้ stream นะครับ ส่วนคน stream จะเป็นแอดนายนะยังไงก็สามารถเข้ามาไลค์เข้ามา กดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้แอดนายได้นะสำหรับใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถกดสติ๊กเกอร์ได้นะครับ จะไงเตียวตายไหมอือสองหนึ่งสองหนึ่งก็ไม่กลัวนะจังหวะนี้สองหนึ่งสองหนึ่งได้ไหมอือไม่ได้นะครับ อ่ะพูดถึงไลฟ์กันต่อไลฟ์ช่วงนี้ก็ต้องเจอกับแอดมินนายนะครับซึ่งเราก็จะแอดมินเปิ้ลจะไปรับ job นะฮะซึ่งไม่ได้ไลฟ์นานนะครับยังไงก็ต้องฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็อยู่ไลฟ์กับแอดมินนายเป็นเพื่อนแอดมินนายนะครับ แอดมินนายแกก็จะไลฟ์หลายๆเกมนะครับยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจ อยู่เล่นด้วยกันกับแอดนายนะครับ จะได้ไม่เหงาเนี่ยหลังเข้าจังหวะนี้สับสับสับแล้วก็ ตีโอเคไม่ได้นะครับ เยอะไป ส่วนแอดเปิลก็จะมารับ job นะครับก็คืองานใส่ไม้นะครับผม เป็นธุรกิจทางบ้านนะครับเป็นงานรับเหมานะอืมายังไงจังหวะนี้เอาไว้เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคเกือบตายนะครับ โอ้โห ตกใจหมดนะครับเมื่อกี้ สำหรับใครที่น้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักท่านไหนนะที่อยากจะ มาอัดคลิปกับแอดเปิลก็สามารถอัดได้หลังห้าโมงเย็นของทุกวันนะโอเคเดี๋ยวขอจบก่อนแล้วกัน จบได้ไหม ขอสับหัวแม่ตีตีอือตายไป ยังไงเพื่อนยิงป้อมอยู่โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ สำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเปิ้ลด้วยแล้วกันนะยังไงก็ ถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะ อ่ะโอเค สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะก็หลังห้าโมงเย็นนะครับก็มาอัดคลิปด้วยกันกับแอดมินเปิ้ลได้นะครับ สำหรับช่วงนี้แอดมินเปิ้ลก็ไม่ได้ไลฟ์นะเจอกับแอดมินนายยาวๆนะโอเคของเราประมาณนี้ครับโอเค ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วอย่าลืมมาคลิปด้วยกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
Late now, I remember You and me, and how careless we could be.